ไม่ไหวแล้วโว้ย เห็นแม่ยายทีไรใจเต้นใจสั่นทุกที จะหาวิธีจัดการยังไงดีวะ หัวใจก็เต้นถี่จนเหมือนจะระเบิดออกมา เขาลูบหน้าอกตัวเองเบาๆ ด้วยมือที่สั่นระริก ทุกอิริยาบถของเธอช่างเร้าใจ ลวดลายนูนบนเสื้อผ้าบางๆ จนถึงกลิ่นน้ำหอมที่โชยมาแต่ไกล มันช่างเซ็กซี่เย้ายวนเหลือเกิน อาจจะชวนเธอไปซื้อของด้วยกันสองคน หรือไม่ก็แอบตามไปตอนเธออาบน้ำแล้วแอบดู แต่ถ้าเธอตะโกนเรียกใครขึ้นมา ชีวิตฉันคงจบเห่แน่นอน ไม่ไหวแล้ว วันนี้ต้องกล้าสักครั้ง เขากำหมัดแน่นแล้วลุกขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยว จะยอมให้ความกลัวมาขวางความต้องการอีกไม่ได้แล้ว เรื่องเป็นชู้กับแม่ยาย คืนเดือนมืดมิดในห้องสวีทหรูของคอนโดมิเนียมริเวอร์วิว เสียงฝนตกลงมาอย่างหนัก ราวกับฟ้าถล่ม กระทบกระจกบานใหญ่จนดังกราว ภายในห้องทำงานสีโทนไม้สีเข้ม ธนวัฒน์นั่งจิบวิสกี้คนเดียว แสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะสาดส่องให้เห็นรอยย่นบนหน้าผากของเขา คืนที่สี่แล้ว เขากระซิบกับตัวเอง ขณะลูบไล้ขอบแก้วคริสตัล รอยลิปสติกสีแดงสดที่ขอบแก้วยังคงเห็นได้ชัด แม้จะผ่านมาแล้ว3 วัน นั่นเป็นรอยจุ๊บสุดท้ายที่แพรวา ภรรยาสาวทิ้งไว้ให้ ก่อนจะหายไปกับวงสังคมของเธออีกครั้ง ธนวัฒน์ลุกขึ้นอย่างไม่มั่นคง เดินโซเซไปทางครัวเพื่อหาน้ำดื่มแก้กระหาย ทันใดนั้นก็สะดุ้งเมื่อเห็นเงาร่างผู้หญิงนั่งอยู่ที่บาร์เคาน์เตอร์ ลูกเขยยังไม่นอนอีกหรือ เสียงของคุณหญิงวิไลดังขึ้นในความมืด นุ่มลึกแต่แฝงความเย้ายวน ธนวัฒน์พยายามควบคุมอาการ แม่ยาย ดื่มไวน์คนเดียวหรือครับ เขาถามในขณะที่สายตาจับจ้องไปที่ชุดนอนผ้าไหมสีดำของคุณหญิงวิไลที่โชว์เรียวร่างได้อย่างน่าประหลาด คุณหญิงวิไลหมุนแก้วไวน์ระหว่างนิ้วมือ แม่ก็เหงาเหมือนกันนะ เธอพูดพลางส่งยิ้มหวาน รู้ไหม แม่เข้าใจความรู้สึกของเธอดี มือที่ยังเนียนนุ่มของเธอแตะหลังธนวัฒน์เบาๆ ทันใดนั้น แก้วไวน์ในมือคุณหญิงวิไลก็เอียงเท ไวน์แดงกระจายเต็มเสื้อเชิ้ตสีขาวของธนวัฒน์ อุ๊ย ขอโทษนะลูก มือของเธอรีบคว้าผ้าเช็ดตัวมาเช็ดไล่จากอกลงไปถึงท้องอย่างรวดเร็ว ธนวัฒน์จับมือเธอไว้อย่างแรง แม่ยาย อย่าทำแบบนี้ แต่เสียงของเขาสั่นมากกว่าคำเตือน ในขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์จากแพรวาก็ดังขึ้น แม่ คืนนี้งานด่วน หนูไม่กลับบ้านนะ คุณหญิงวิไลเอียงตัวเข้ามาใกล้ จนลมหายใจร้อนๆพ่นโดนแก้วหูลูกเขย อย่าบอกแพรวานะ ว่าเราคุยกันตอนดึกแบบนี้ และแล้วความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นเพียงแม่ยายกับลูกเขย ก็เริ่มเปลี่ยนไปในคืนฝนตกนั้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านผ้าม่านบาง เข้าตาธนวัฒน์ที่กำลังนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงใหญ่ ความทรงจำเมื่อคืนย้อนกลับมาเหมือนคลื่นซัดกระหน่ำ นิ้วมือของคุณหญิงวิไลที่ลูบไล้ไปตามร่างกายเขา ความใกล้ชิดที่แทบจะเกินเลยเส้นแบ่ง เขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้อง ทัน ตื่นแล้วหรือยัง เสียงของคุณหญิงวิไลดังลอยมาจากนอกประตู นุ่มนวลแต่แฝงความรู้สึกผิดที่เขาพยายามกลบฝัง ธนวัฒน์รีบถูหน้าด้วยมือทั้งสองข้าง ตื่นแล้วครับ แม่ยาย เขาตอบด้วยเสียงแหบๆ ในห้องอาหาร คุณหญิงวิไลนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เสิร์ฟอาหารเช้าไว้เรียบร้อยแล้ว ริมฝีปากสีชมพูจางๆ ของเธอหยิบยื่นรอยยิ้มให้ธนวัฒน์ แม่ทำอาหารเช้าให้ ลูกเขยคนดี ขอบคุณครับ ธนวัฒน์นั่งลงอย่างไม่สบายใจ สายตาเหลือบเห็นมือของคุณหญิงวิไลที่ค่อยๆเลื่อนมาจับมือธนวัฒน์เบาๆ เมื่อคืน เธอเคริ่มต้น แล้วหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ของธนวัฒน์ดังขึ้น ทัน ผมมีเรื่องด่วนต้องคุยด้วย เสียงของโชติพัฒน์เพื่อนสนิทของธนวัฒน์ดังกราวจากโทรศัพท์ พรุ่งนี้มีประชุมใหญ่ เตรียมเอกสารให้พร้อม ธนวัฒน์พยักหน้า แม้รู้ว่าอีกฝ่ายมองไม่เห็น แต่สายตาของเขายังจับจ้องไปที่คุณหญิงวิไลผู้กำลังนั่งจิบชาอย่างสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาเมื่อคืน บ่ายวันนั้น ธนวัฒน์ตัดสินใจไปที่สระว่ายน้ำของคอนโดมิเนียม เพื่อพยายามล้างความเครียดที่สะสม แต่แล้วว่ายน้ำคนเดียวเหงาไหมลูกเขย เสียงของคุณหญิงวิไลทำให้เขาต้องหันหลังอย่างรวดเร็ว เธอยืนอยู่ที่ขอบสระในชุดว่ายน้ำสีดำที่โชว์สัดส่วนได้อย่างน่าทะลึง แม่ยาย ธนวัฒน์รู้สึกตัวว่าเขากำลังจ้องมองเธออย่างไม่อาจละสายตา คุณหญิงวิไลย่างเท้าเข้าหาเขา น้ำในสระกระเพื่อมเป็นระลอก แม่คิดถึงเธอ เธอกระซิบ แล้วในทันใดนั้นก็ก้าวเข้ามาใกล้จนร่างกายทั้งสองเกือบสัมผัสกัน ธนวัฒน์รู้สึกหัวใจเต้นแรง เราไม่ควร แต่คำพูดของเขาถูกตัดขาดโดยการกระทำของคุณหญิงวิไลที่กอดเขาไว้อย่างแน่น ค่ำคืนนั้น ธนวัฒน์นั่งจ้องคอมพิวเตอร์ในห้องทำงาน โดยไม่สนใจเอกสารกองโต้ที่รออยู่ตรงหน้า ความทรงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสระว่ายน้ำยังคงสดใหม่ในความคิด ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้น ลูกเขย เปิดประตูให้แม่ยายหน่อย เสียงของคุณหญิงวิไลแผ่วมาพร้อมกับลมหายใจที่ฟังดูหนักขึ้น
กลางดึก ในห้องทำงาน เสียงเคาะประตูเบาๆ แต่ดังชัดในความเงียบ ลูกเขย เปิดประตูให้แม่ยายหน่อย ธนวัฒน์ลุกขึ้นอย่างลังเล มือที่จับลูกบิดประตูสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดออกก็เห็นคุณหญิงวิไลยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดนางฟ้าบางๆ ที่โชว์เรียวร่างได้อย่างน่าตกใจ แม่ยาย นี่มัน ชู นิ้วชี้สีชมพูของเธอแตะปากเขาเบาๆ แค่อยากมาเตือนเรื่องงานเลี้ยงพรุ่งนี้ แต่สายตาที่เต็มไปด้วยความหมายอื่นทำให้ธนวัฒน์รู้ว่า นี่ไม่ใช่การมาเตือนเรื่องงานเลี้ยงธรรมดาธรรมดา รุ่งเช้า ที่ห้องอาหาร แม่ครับ ผมว่าเราควรอะไรล่ะลูกเขย คุณหญิงวิไลตวัดผมสลวยไปด้านหลัง เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เธอผลักจานผลไม้เข้าหาเขา พร้อมกับที่เท้าเปล่าของเธอ ค่อยๆลูบไปที่ขาของเขาอย่างแผ่วๆใต้โต๊ะ ธนวัฒน์กลืนน้ำลายอย่างหนัก บ่ายวันนั้นที่ห้างสรรพสินค้า ทัน นี่เธอ เสียงเรียกจากอรุณีเพื่อนสนิทของแพรวาทำให้เขาต้องหันหลังอย่างรวดเร็ว เธอทำตัวแปลกๆมาเดือนนี้แล้วนะ และแม่ยายเธอก็ดูสนิทกับเธอผิดปกติ ธนวัฒน์รู้สึกเหงื่อซึมที่หลัง อย่าคิดมาก แต่สายตาของอรุณีบอกชัดว่าเธอไม่เชื่อ ค่ำคืนนั้นในห้องนอน ธนวัฒน์กำลังจะปิดไฟเมื่อได้ยินเสียงข้อความเข้ามา ลูกเขย แม่รอเธอที่สวนหลังบ้าน ข้อความจากคุณหญิงวิไลทำให้หัวใจเขาเต้นระรัว ขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของบ้าน อรุณีที่มาเยี่ยมแพรวาก็สังเกตเห็นคุณหญิงวิไลลุกออกไปกลางดึก ด้วยชุดนอนบางๆ ที่ไม่เหมาะสมกับการออกไปเดินสวนกลางคืนเลย
ในสวนหลังบ้านเวลาเที่ยงคืนครึ่ง แสงจันทร์สาดส่องผ่านใบไม้เป็นริ้วๆ คุณหญิงวิไลยืนรออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชุดไหมบางสีดำโอบรัดรูปทรงอย่างจงใจ แม่ยายเรียกผมมาทำไม ธนาวัฒน์ถามด้วยเสียงต่ำ ในมือยังกำโทรศัพท์ไว้แน่น เธอคิดว่าแม่ไม่เห็นหรอ นิ้วเกลียวกลมของเธอลูบไล้ไปตามลำต้นไม้ ที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงแม่มาตลอดทั้งวัน ธนาวัฒน์ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เราทำสิ่งที่ผิดไปแล้ว ผิด เสียงหัวเราะเล็กๆของเธอดังขึ้น ความรักจะผิดอะไร ทันใดนั้นเอง เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบ จากพุ่มไม้ใกล้ๆทำให้ทั้งคู่สะดุ้ง ในห้องน้ำหญิง ห้างสรรพสินค้า วันถัดมา ฉันเห็นนะ คืนนั้นที่สวน อรุณีกระซิบใส่หูคุณหญิงวิไลอย่างเร่งรีบ ขณะล้างมือ คุณกำลังทำลายชีวิตลูกสาวตัวเอง คุณหญิงวิไลหันมาพร้อมรอยยิ้มเยือกเย็น อย่ามายุ่งเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของเธอ ถ้าแพรวารู้ เธอจะไม่รู้ คุณหญิงวิไลก้าวเข้าใกล้จนอรุณีต้องพิงอ่างล้างมือ ถ้าเธอไม่อยากให้ใครรู้เรื่องที่เธอแอบมีความสัมพันธ์กับผู้จัดการบริษัทสามี
ดวงตาของอรุณีขยายกว้าง ที่ห้องทำงานของธนาวัฒน์ เอกสารกองสูงอยู่บนโต๊ะ แต่สายตาของเขาจ้องไปที่จอคอมพิวเตอร์ ซึ่งแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้เมื่อคืน ภาพเบลอๆของอรุณีที่แอบตามพวกเขามา นี่มัน เขากดมือสั่นเรียกเลขา ช่วยตามนางสาวอรุณีมาพบผมด่วน ค่ำคืนนั้น ในห้องนอน แพรวาหันมาสบตาสามีอย่างแปลกใจ ทำไมเธอถึงดูเครียดจัง ไม่มีอะไร ธนาวัฒน์หลบตา ขณะเดียวกันที่ห้องนอนอีกด้าน คุณหญิงวิไลกำลังกดส่งข้อความ Yes พรุ่งนี้เราจะจบเกมนี้ ห้องประชุม บริษัท เวลา 09.00 น.ธนาวัฒน์กำลังนั่งประชุมอย่างไม่ตั้งใจ เมื่อโทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นสะเทือน ข้อความจากคุณหญิงวิไล แม่รอเธอที่ห้องพักโรงแรมริเวอร์วิว ห้อง 1202 ถ้าไม่มา แพรวาจะรู้ความจริงทั้งหมด มือของเขาสั่นจนโทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ โรงแรมริเวอร์วิว ห้อง 1202 คุณหญิงวิไลยืนอยู่กลางห้อง ในชุดเดรสสีแดงตัดเข้มที่โชว์เส้นสายทุกเส้นของร่างกาย สุดท้าย เธอก็มา เธอยิ้มอย่างพึงพอใจ ธนาวัฒน์ปิดประตูด้วยเสียงดัง แม่ยายคิดจะเล่นเกมอะไรอีก ไม่ใช่เกมแล้วล่ะลูกเขย เธอเดินเข้ามาใกล้ นี่คือจุดจบ ห้องออฟฟิศของอรุณี อรุณีกดเล่นไฟล์เสียงที่เพิ่งได้รับจากเบอร์ลึกลับ เสียงคุณหญิงวิไล ถ้าเธอยังขืนยุ่ง ภาพเหล่านั้นจะกระจายไปทั่วบริษัท เธอคว้าโทรศัพท์ด้วยมือสั่น กดหาแพรวาทันที คอนโดของแพรวา แพรวากำลังเปิดลิ้นชักเก็บเอกสารของสามี เมื่อพบซองจดหมายที่ซ่อนอยู่ รูปภาพคุณหญิงวิไลกับธนาวัฒน์ในสระว่ายน้ำ แก้วน้ำในมือเธอหล่นแตกกระจาย โรงแรมริเวอร์วิว คุณหญิงวิไลกอดรัดธนาวัฒน์อย่างแน่น ตอนนี้เราเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ทันใดนั้น ประตูห้องก็ถูกถีบเปิดอย่างแรง แม่ เสียงของแพรวาดังสะท้อนไปทั่วห้อง ห้องโรงแรมริเวอร์วิว แพรวายืนตะลึงอยู่ที่ประตูห้อง ริมฝีปากสั่นระรัว แน่กับทน ทำอะไรกันอยู่ คุณหญิงวิไลปล่อยตัวจากธนวัฒน์อย่างช้าๆ แค่คุยกันเรื่องงานลูก เสียงเธอเรียบแต่แฝงเยือกเย็น ธนวัฒน์ก้าวกระโดดออกห่าง แพรวาฟังผมก่อน แต่สายตาเสียใจของแพรวาบอกชัดว่าเธอเห็นทุกอย่าง นี่คือเหตุผลที่แม่ย้ายมาอยู่กับเราจี้ ริมแม่น้ำ เวลา 22.30 น.อารุณีกำลังนั่งคิดอยู่บนม้านั่งริมน้ำ เมื่อมีเงาดำยืนบังแสงไฟจากเสา เธอทำอะไรลงไป เสียงคุณหญิงวิไลดังขึ้นจากข้างหลัง อรุณีหันอย่างรวดเร็ว ฉันส่งหลักฐานทั้งหมดให้แพรวาแล้ว มือของคุณหญิงวิไลจับกระเป๋าแน่น แล้วเธอคิดว่าแพรวาจะเชื่อใคร ห้องนอนคู่ เวลาเที่ยงคืน แพรวานั่งกอดเข่าบนเตียง น้ำตาไหลไม่หยุด บอกมาสิ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ธนวัฒน์คุกเข่าลง มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วแบบไหน เธอตะโกน แบบที่แม่แอบมาหาเธอตอนกลางคืน แบบที่เธอตามแม่ไปโรงแรม มือของเธอคว้าโทรศัพท์ ฉันจะโทรเรียกแม่มา ห้องคุณหญิงวิไล เวลา 00.45 น.คุณหญิงวิไลกำลังยืนส่องกระจก ทาลิปสติกสีแดงเข้ม ถึงเวลาแล้ว เธอหยิบขวดยานอนหลับออกจากลิ้นชัก แล้วเทสารสีขาวลงในแก้วน้ำสองใบ แม่จะทำให้ทุกอย่างจบ ห้องรับแขก เวลา 1.15 น.แพรวาและธนวัฒน์ยังคงเถียงกันไม่จบ เมื่อคุณหญิงวิไลเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ลูกๆมาดื่มน้ำกันก่อน เธอยื่นแก้วน้ำให้ทั้งคู่ ธนวัฒน์มองแก้วน้ำอย่างสงสัย ห้องรับแขก เวลา 1.20 น.ธนวัฒน์จ้องมองแก้วน้ำในมืออย่างหวาดระแวง แม่ยาย นี่อะไร คุณหญิงวิไลยิ้มหวาน แค่น้ำเปล่าธรรมดาลูกเขย แต่ตาของเธอเหลือบมองแพรวาที่กำลังยกแก้วขึ้นดื่ม รอเดี๋ยว ธนวัฒน์ตวัดมือปัดแก้วจากมือแพรวาแตกกระจาย เธอบ้าไปแล้ว แพรวาลุกขึ้นยืน ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอไม่เชื่อแม้แต่แม่ฉัน หน้าคอนโด เวลา 1.30 น.อรุณีวิ่งราวกับชีวิตขึ้นอยู่กับมัน นิ้วมือกดปุ่มลิฟต์ซ้ำๆ ต้องรีบ ต้องไปหาพวกเขาก่อน ในกระเป๋าของเธอมีผลตรวจ DNA ที่เพิ่งได้รับจากแลบ ห้องรับแขก เวลาเดียวกัน คุณหญิงวิไลหัวเราะเบาๆ เธอคิดว่าแม่จะทำร้ายลูกตัวเองเหรอ ผมไม่แน่ใจ ธนวัฒน์จ้องตาเธอ ตั้งแต่พบว่าแม่ยายจ้างคนตามอรุณี ทันใดนั้นเสียงออดประตูดังขึ้น ใครจะมาตอนดึกแบบนี้ แพรวามองไปทางประตู หน้าประตู อรุณียืนหายใจหอบ พร้อมซองเอกสารในมือ ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เธอผลักซองเอกสารเข้าอกแพรวา อ่านเลย แล้วเธอจะเข้าใจว่าทำไมแม่เธอถึงทำแบบนี้ ในห้อง แพรวาเปิดเอกสารด้วยมือสั่น ใบหน้าซีดขาว เมื่อเห็นผลตรวจ นี่มัน คุณหญิงวิไลถอยหลัง ไม่ มันไม่ใช่ความจริง ผลตรวจ DNA แสดงว่า ธนวัฒน์คือลูกชายแท้ๆของคุณหญิงวิไล ความวุ่นวายระเบิดขึ้น ธนวัฒน์ล้มลงนั่งพรวด อะไร นี่หมายความว่า แพรวาสะบัดหนีจากสามี เราเป็นพี่น้องกันเหรอ คุณหญิงวิไลทรุดตัวลง ร้องไห้อย่างสมเพช แม่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาคือลูกชายที่แม่ทิ้งไป นอกหน้าต่าง อรุณีถอยหลังอย่างช้าๆ เมื่อเห็นครอบครัวนี้กำลังพังทลาย ฉันควรเรียกตำรวจไหม แต่แล้วเธอก็เห็นมีดทำครัวในมือของคุณหญิงวิไล
ห้องรับแขก เวลา 01.45 น ธนวัฒน์ยังคงนั่งซึมอยู่บนโซฟา ใบหน้าซีดเผือด ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรากำลัง แพรวาสะบัดหนีไปอีกฝั่งห้อง อย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉัน คุณหญิงวิไลค่อยๆลุกขึ้น มีดในมือสะท้อนแสงไฟ แม่ แม่ต้องแก้ไขความผิดพลาดนี้ หน้าต่างห้อง เวลาเดียวกัน อรุณีกดโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ ฉันต้องการแจ้งเหตุฉุกเฉิน เสียงกระจกแตกดังสนั่นเมื่อคุณหญิงวิไลฟาดมีดใส่กระจกบานใหญ่ ทุกคนอยู่ที่นี่ ดีแล้ว ในห้องครัว แพรวาลากธนวัฒน์ให้ลุกขึ้น เราต้องออกไปจากที่นี่ แต่คุณหญิงวิไลปรากฏตัวที่ทางออก ไม่มีใครไปไหน นี่คือการลงโทษจากสวรรค์ นอกห้อง อรุณีได้ยินเสียงโกลาหลภายใน เธอผลักประตูเข้าอย่างแรง หยุดนะ ตำรวจกำลังมาแล้ว คุณหญิงวิไลหันมาพร้อมรอยยิ้มบ้าคลั่ง เธอ ผู้ทำลายทุกอย่าง มีดพุ่งไปทางอรุณี อรุณี ธนวัฒน์กระโดดเข้าขวาง เสียงมีดจมลงในเนื้อ ในห้องโถงคอนโด ตำรวจวิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธ หยุดนิ่ง วางอาวุธลง คุณหญิงวิไลหันไปมองธนวัฒน์ที่กำลังเลือดอาบ ลูก ลูกแม่ น้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เธอค่อยๆยกมีดขึ้น เสียงปืนดังสนั่น โรงพยาบาล เช้าวันต่อมา แพรวานั่งกุมมือธนวัฒน์ที่ยังไม่ฟื้น ทำไม
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ อรุณีเข้ามาพร้อมเอกสาร ฉันมีเรื่องต้องบอก เธอยื่นจดหมายเก่าที่เขียนโดยสามีเก่าของคุณหญิงมิไล ธนวัฒน์ไม่ใช่ลูกเธอ นี่เป็นแผนการแก้แค้นทั้งหมด ห้อง ICU เวลา 06.00 น. เสียงเครื่องช่วยชีวิตดังปิ๊บปิ๊บเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แพรวานั่งกุมมือธนวัฒน์ที่ยังคงสลบอยู่ เธอต้องรอด เรายังมีเรื่องต้องเคลียร์กันอีกมากมาย มือของเธอสัมผัสจดหมายเก่าที่อรุณีให้มา เอกสารที่เปิดโปงว่า คุณหญิงวิไลแซงทำเป็นแม่แท้จริงของธนวัฒน์เพื่อแก้แค้น ห้องพักผู้ป่วยจิตเวช เวลาเดียวกัน คุณหญิงวิไลถูกมัดไว้กับเตียง แต่ริมฝีปากยังคงขยับพึมพำแผนการยังไม่จบ ยังไม่จบ พยาบาลหญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาพร้อมยาสงบประสาท คุณหญิง กินยาค่ะ เธอไม่เข้าใจ คุณหญิงกระชากแขนพยาบาล เธอต้องไปหาลูกเขย ห้องทำงานแพทย์ เวลา 08.30 น.อรุณีกำลังคุยกับจิตแพทย์ผู้รักษาคุณหญิงวิไล ผลตรวจล่าสุดแสดงว่าเธอมีความผิดปกติทางจิตจากเหตุการณ์ในอดีต จิตแพทย์เปิดแฟ้ม สามีเก่าทารุณเธอ แล้วทิ้งไปพร้อมลูกชาย แพทย์ธนวัฒน์ไม่ใช่ลูกเธอจริงๆหรอ ใช่ นี่คืออาการเพ้อเจ้อจาก PTSD ห้องพักผู้ป่วย เวลา 10.00 น.ธนวัฒน์กระตุกตัวตื่นขึ้นด้วยความเจ็บปวด แพรวา แพรวารีบกดเรียกพยาบาล เธอฟื้นแล้ว อยู่นิ่งๆก่อน น้ำตาไหลอาบใบหน้าเมื่อเธอตัดสินใจบอกความจริง แม่ แม่เราไม่ได้เป็นแม่แท้จริงของเธอ ห้องขังชั่วคราว เวลา 12.00 น.คุณหญิงวิไลกำลังคุยกับทนายความ ผมจะช่วยให้คุณหญิงได้พักรักษาตัว แต่เธอส่ายหน้า ไม่จำเป็น ฉันมีแผนการสุดท้ายแล้ว มือของเธอคลำหาของในกระเป๋าเสื้อ มีดโกนเล็กๆที่ซ่อนมาได้ ห้อง ICU เวลา 15.00 น.อรุณีกำลังช่วยแพรวาเตรียมเอกสารย้ายโรงพยาบาลให้ธนวัฒน์ เราต้องระวัง เธอยังไม่ปลอดภัย ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องจากห้องโถงดังขึ้น มีคนพยายามฆ่าตัวตายในห้องน้ำ ในห้องน้ำหญิง คุณหญิงวิไลนอนจมกองเลือดบนพื้น ใบหน้าซีดเผือด แต่ยังยิ้มได้ สุดท้าย ฉันก็ได้พบลูกชาย มือที่เปื้อนเลือดกำรูปเด็กชายที่ตัดจากภาพถ่ายเก่า ไม่ใช่รูปธนวัฒน์
ห้องพักฟื้น1 สัปดาห์ต่อมา แสงแดดอ่อนสาดส่องผ่านผ้ามูลี่ ธนวัฒน์นั่งพิงหัวเตียง มองแพรวาที่กำลังจัดดอกไม้ในแจกัน หมอว่าอีก2 วันผมกลับบ้านได้แล้ว แพรวาหยุดมือก่อนจะเดินมาหยิบมือเขา
บ้านของเราหรือบ้านของเธอ เสียงนี้ทำให้ทั้งห้องเงียบลง ห้องทำงานอัยการเวลาเดียวกัน อรุณีกำลังเซ็นเอกสารยืนยันการให้การ คุณหญิงวิไลถูกส่งตัวไปรักษาที่สถาบันจิตเวชแล้ว อัยการปิดแฟ้ม คดีนี้จะไม่มีการฟ้องร้องเพิ่มเติม เมื่อออกมาจากห้อง อรุณีเห็นโชติพัฒน์ยืนรออยู่ ฉันขอโทษ แต่เธอเดินผ่านไปโดยไม่เหลียวหลัง สถาบันจิตเวชบ่ายวันเดียวกัน คุณหญิงวิไลนั่งจ้องไปที่ต้นไม้ในสวนผ่านกระจกหนา ลูกชายของฉันจะมาเยี่ยมวันนี้ พยาบาลส่งสายตาเห็นใจ ครับ คุณหญิง แต่ในเอกสารการรักษาเขียนชัดเจน เธอไม่มีลูกชาย คอนโดของธนวัฒน์ค่ำคืนนั้น ธนวัฒน์กำลังเก็บข้าวของเข้ากระเป๋า เธอจะไปไหน แพรวายืนที่ประตู ผมต้องหาตัวเองใหม่ หลังจากทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาเดินผ่านเธอไปโดยไม่สัมผัส แต่หยุดที่ประตู ถ้าวันหนึ่ง ไม่ต้องสัญญา แพรวาส่ายหน้า แค่ขอให้โชคดี ริมชายหาด1 เดือนต่อมา ธนวัฒน์ได้รับจดหมายจากอรุณี แพรวาย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ส่วนฉัน พบผู้ชายใหม่ และคุณหญิงวิไล เธอจากไปอย่างสงบเมื่อคืนที่แล้ว ลมทะเลพัดโฉบใบหน้า เขาค่อยๆ ปล่อยจดหมายให้ลมพัดไป บางครั้ง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความว่างเปล่า ก็จบลงด้วยความว่างเปล่าเช่นกัน แต่ในความว่างนั้น อาจมีบทเรียนบางอย่างถูกฝากไว้ ให้ใครสักคนได้เก็บไปคิด